ค่ะกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายนะคะกับแอนนาสุภัสสร สีงามนะคะเราก็ยังอยู่ในช่วงสุดท้ายอีกสิบกว่านาทีสุดท้ายนะคะก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องเอ่อชาวราศีกันย์แล้วก็ลัคนาราศีกันย์กันต่อนะคะตอนนี้อ่าเราก็ไปพระเคราะห์ใหญ่สององค์แล้วนะคะเมื่อเบรกที่แล้วนะคะเบรกที่สองเราก็จะคุยถึงเรื่องราหูไปนะคะอ่าคราวนี้เราก็จะมาดูพระเคราะห์ใหญ่อีกองค์หนึ่งนะคะ คือพระเสาร์นั่นเองนะคะ พระเสาร์เป็นพระเคราะห์ใหญ่นะคะของทุกๆราศีนะคะการโคจรของพระเคราะห์ใหญ่อย่างดาวเสาร์เนี่ยนะคะ โคจรราศีละสองปีครึ่งนะคะใช้เวลาสามสิบเดือนนะคะ พระเคราะห์ใหญ่ก็ยังบอกว่าทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโทษทุกข์อย่างพระเสาร์เนี่ยเวลาให้ ผล ให้ผลเยอะให้ผลทางด้านดีก็ให้ผลดีมากนะคะให้ผลทางด้านร้ายนะคะก็ให้โทษให้ทุกข์แบบหนักหนาสาหัสนะคะของเอ่อแต่ละคนนะคะคราวนี้ของคนราศีกันเนี่ยพระเสาร์เนี่ยอยู่อยู่ที่ราศีพิจิกนะคะมีกำหนดจะยกไปราศีธนูนะคะวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบนี่แหละค่ะนะคะแต่คราวนี้พระเสาร์ที่มาอยู่ที่ราศีพิจิกเนี่ยจะให้คุณกับคนราศีกันเพราะว่ามาตรฐานอยู่เนี้ยพระเสาร์อยู่ในมุม โยกหน้าหกสิบองศานะคะในมุมสัมพันธ์นะคะอาจจะใช้ศัพท์ทางด้านโหราศาสตร์นิดนึงนะคะ เราก็จะมาบอกว่าพระเสาร์อยู่ในมุมที่ให้คุณแล้วกันนะคะให้คุณกับดวงชะตาของคนราศีกันนะคะก็จะบอกว่าในมุมตรงนี้ บ่งบอกเรื่องของความสำเร็จนะคะแต่ว่าทุกครั้งที่จะให้ความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์เนี่ยจะบอกว่าพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวโคจรที่ใหญ่นะคะใช้เวลาสองปีครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะประสบความสำเร็จของคนราศีกันเนี่ยต้องบอกว่าต้องออกแรงต้องเหน็ดเหนื่อยต้องต่อสู้ต้องแก้ไขปัญหานะคะดาวบาปเคราะห์ทุกองค์นะคะถึงเวลาให้คุณให้คุณจริงนะคะให้คุณเยอะให้คุณมากแต่คุณจะต้องลงมือทำถ้าคุณอยู่เฉยๆแบบเออถ้ารอให้แบบฟ้าประทานเนี่ยคุณไม่ได้แน่นอนนะคะเพราะว่าดาวใหญ่หรือดาวบาปเคราะห์เนี่ยคุณต้องลงมือทำและออกแรงได้เหงื่อถึงจะได้แต่ดาวบาปเคราะห์อย่างพระเสาร์เนี่ยพอไปอยู่ในภพที่สามดีเรื่องอะไรภพที่สามเรียกว่าสหัชชะ สหัชชะคือการติดต่อญาติพี่น้องการเดินทางการสังคมการสมาคมนะคะต่างถิ่นแดนไกลการหาประสบการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีกันเนี่ยช่วงนี้ก็จะได้คบค้าสมาคมนะคะ กับคนอย่างดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์ท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีมังกรนะคะ เป็นภพที่ห้าเรียกว่าปุตตะนะคะ ปุตตะแปลว่าความยินดี การดื่มการกินนะคะ ความรื่นเริงบันเทิงใจ บุตรบริวาร การเริ่มต้น ความรัก การลงทุนร่วมหุ้นนะคะ พอปุตตะมาอยู่สหัชชะ คุณก็จะได้สังคมใหม่ๆ กับเด็กๆ กับบุตรบริวาร กับญาติพี่น้อง กับเพื่อนนะคะ คุณจะมีความรักก็ได้ ถ้าอยู่ในช่วงวัยมีความรักอ่าคุณก็จะมีความรักอ่าความรักของคุณเป็นยังไง ปุตตะสหัชชะ คุณก็จะได้คบกับเด็กๆ อาจจะเป็นเด็กหน้าแก่สักนิดนึง หน้าเดียวนะคะ ไม่ค่อยยิ้มนะคะ แต่มีความเขาเรียกว่าอะไร สุนทรี มีความ เอ่อ เขาเรียกว่าใจดี อิ่มเอิบนะคะ เพราะฉะนั้นดาวพระเคราะห์อย่างดาวเสาร์เนี่ยพอมาอยู่ในภพที่สามเนี่ยก็นำความหมายปุตตะมาให้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะมีความสุขได้สังคมสมาคมกับเด็กๆ บุตรบริวารของคุณนะคะ มีโชคดีมีความสำเร็จตามความหมายของดาวเสาร์ โชคดีความสำเร็จอย่างดาวเสาร์เรื่องอะไรนะคะ ถ้าเราดูความหมายเสาร์คืออสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดิน ยวดยานพาหนะ หลักทรัพย์ คอนโดนะคะ หรือว่าถิ่นฐานหลักฐานนะคะ ก็ได้ ความหมายของเรือนชะตา ความหมายที่ภพที่สาม สหัชชะ ญาติพี่น้องสังคมสมาคม เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้เดินทางได้สังคมใหม่ๆนะคะ ได้สังคมกับเด็ก นะคะ ติดต่อสังคมพบปะพี่น้องเยอะนะคะ ได้เพื่อนใหม่ๆนะคะ ได้มีการติดต่อเจรจาการเริ่มต้นการทำธุรกิจนะคะ การเริ่มต้นการทำธุรกิจการพบปะสังสรรค์อาจจะนำมาซึ่ง ความรัก ความรื่นเริงบันเทิงใจ การดื่มการกินอ่ะการสังสรรค์การเดินทางนะคะ สวนเสเฮฮาสนุกสนานร่าเริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะดีในเรื่องของอะไร การเป็นตัวแทนในหน้า การติดต่อ การประสานงาน การได้รับเชิญไปพูด เพราะคุณอะนะคะ พอไปอยู่ในภพข้างหน้าชอบสังคมชอบติดต่ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้รับเชิญไปนะคะ ไปติดต่อไปสังคมไปพูดไปสัมมนานะคะ ดีในเรื่องของหลายๆอย่างรวมทั้งเป็นนายหน้า นะคะ ดาวเสาร์เป็นที่ดินนะคะ ก็เป็นนายหน้าการติดต่อการค้าขายการลงทุนร่วมหุ้นกับคนต่างชาติหรือคนเอเชียนะคะ คนเอเชียก็ได้นะคะ ทางตะวันออกกลางอะไรเงี้ย ทางแขกอินเดียนะคะ ก็จะได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าดาวใหญ่อย่างดาวเสาร์เนี่ยเขาบอกแล้วว่าเขาคืออาจารย์ ทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์ มันก็จะไม่มีความหมายดีๆอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยในข้อที่ควรระวังก็ต้องมีด้วย ดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ การที่คุณสังคมสมาคมการเจอญาติพี่น้องนะคะสังคมกับเด็กๆ หรือบุตรบริวารมากเกินไป มันก็จะก่อเกิดความเครียดปัญหา ในการสังคมนั้นมันก็จะก่อเกิดความ เอ่อนอกจากความเครียดเขาเรียกว่าอะไร การหักหาน้ำใจนะคะ การ การพูดจารุนแรงนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความทุกข์มาให้นะคะทุกข์จากคำพูดทุกข์จากการเดินทางนะคะเพราะฉะนั้นก็บ่งบอกให้มีปัญหากับเรื่องของญาติพี่น้องมีปัญหากับเพื่อนมีปัญหากับบุตรบริวารนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลนะคะการอึดอัดนะคะแล้ว ต้องระวังเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะถึงว่า พระอาทิตย์จะไม่ได้อยู่ในมุมเล็งแล้วนะคะแต่ยังไงเสาร์อยู่เรือนอังคารนะคะ อยู่ในเรือนบาปประเคราะห์นะคะก็ต้องบอกว่านะคะการเดินทางของคุณต้องระมัดระวังตรวจสอบยวดยานพาหนะนะคะรักษาดูแลสุขภาพอนามัยของตัวคุณเอง ดูแลรักษา จิตใจนะคะดูแลในเรื่องของคำพูดการติดต่อกันระหว่างเพื่อนญาติพี่น้องหรือสังคมที่เราเข้าไปอยู่ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะให้เกิดไม่ให้เกิดไม่ให้เกิดความทุกข์หรือความเครียดได้นะคะมันก็จะก่อเกิดปัญหาขึ้นมาได้อีกนะคะในเรื่องของเอ่อความเป็นดาวบาปประเคราะห์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อตรงเนี้ยนะคะแต่ว่าให้คุณมากกว่านะคะให้คุณมากกว่าตอนนี้พระเสาร์ไม่ได้อยู่องค์เดียวนะคะพระเสาร์อยู่ร่วมกับพระเกศ นะคะ อยู่ที่ราศีพิจิกนะคะพระเกศอยู่หนึ่งองศาสามสิบสามลิบดานะคะใกล้จะยกละนะคะ คราวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกตอยู่ร่วมกับพระเสาร์ด้วยก็จะเกตเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัววุ่นวายหรือเป็นดาวที่กระตุ้นนะคะเป็นดาวกระตุ้นเร่งดาวเสาร์ให้เกิดปฏิกิริยานะคะแล้วกระตุ้นอย่างดาวเสาร์ก็คือความอะไรคะ ความโทษความอึดอัดความวิตกกังวลจริตนะคะคลุ้มเครียดนะคะอึดอัดนะคะอึดอัดกับใครก็กับญาติพี่น้องกับสังคมที่คุณอยู่นั่นแหละกับบุตรบริวารนะคะทำให้เราแบบบางทีเอ่อ มีปัญหาอะไรเนี่ยเก็บ แน่นเอาไว้นะคะพร้อมที่จะระเบิดหรือพร้อมที่จะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อีกสักครู่หนึ่งนะคะไม่กี่วันนะคะประมาณต้นเดือนนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะพระเกศก็จะย้ายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่วุ่นวายสิ่งที่มีปัญหาอะไรต่างๆก็จะสงบลงนะคะก็จะเข้าสู่ในโหมดที่ให้คุณแล้วก็ดีขึ้นนะคะแต่พระเกศยกหน้านี่ไม่ได้ทายเสียอย่างเดียวนะคะคุณก็ยังได้สังคมสมาคมกับคนติดต่อกับคนทางไกลคนยุโรปคนฝั่งตะวันตกนะคะคนแปลกๆผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคนที่อายุมากคนสูงอายุเพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมาให้คุณนะคะให้คุณเรื่องอะไรเรื่องของการแนะนำการที่ส่งเสริมคุณนะคะแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมาหามาเยือนนะคะ ติดต่อสังคมสมาคมด้วยนั่นเองนะคะ ก็เหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะอยากอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของการเงินของคนราศีกันนะคะทุกคนต้องอยากรู้ว่าการเงินของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะช่วงนี้นะคะของคนราศีกันดาวการเงินของคุณคือดาวพระศุกร์นะคะตอนนี้ศุกร์เนี่ยค่ะอยู่ในภพที่แปดเรียกว่ามรณะนะคะมรณะคือการจบการจากการพลัดพรากการสูญสิ้นนะคะการแปรสภาพนะคะการมีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ย ศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนที่สองคือกระดุมพระและเป็นเจ้าเรือนที่เก้าเรียกว่าสุภะตอนนี้ไปโคจรอยู่ที่ภพที่แปดเรียกว่ามรณะนะคะอาจจะใช้ศัพท์ทางโหราศาสตร์นิดนึงนะคะะไม่เข้าใจไม่เป็นไรอธิบายเลยนะคะ ภพที่สองกระดุมพระเรียกว่าการเงินการสะสมหน้าตาของเจ้าชะตาพอไปอยู่ในภพที่แปดคือเสียนะคะเพราะบอกแล้วมรณะมรณะคือการจบการจากนะคะสูญสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีกันช่วงนี้เรื่องของการเงินอาจจะมีปัญหานะคะการได้ช้าการได้ยากใช้เงินเยอะสิ่งที่ได้มาปุ๊บเนี่ยเอามีภาระ มีความรับผิดชอบรออยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ที่ว่าใช้เงินเยอะนิดนึงนะคะใช้ไปเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคนในบ้านนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาดูแลสุขภาพอนามัยคนในบ้านคนในครอบครัวนะคะตกแต่งบ้านหรือบริเวณบ้านนะคะซ่อมแซมบ้านนะคะตรงนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังดูแลนะคะแต่ว่าพระศุกร์ก็ยังอยู่ร่วมกับมฤตยูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินของคุณเนี่ยใช้เอ่อพอสมควรทีเดียวแหละคือใช้มากนั่นเองนะคะแต่ก็เป็นช่วงระยะเวลาเดียวนะคะเดี๋ยวต้นเดือนนะคะ ต้นเดือนพระศุกร์ก็ย้ายแล้วนะคะพระศุกร์ก็จะย้ายวันที่สองกรกฎาคมนะคะการเงินของคุณก็จะดีขึ้นนะคะการเงินจะเข้ามาหานะคะเพราะว่ามาตรฐานของศุกร์เนี่ยคือได้ตำแหน่งเกษตรแล้ว ใครที่รอเงินอยู่นะคะก็จะได้เงินในช่วงนี้นะคะประมาณสามสิบวันนะคะเพราะว่าตำแหน่งการเงินนะคะดาวการเงินของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีกันจากเคยใช้จ่ายเยอะนะคะมีปัญหาเรื่องของการเงินก็จะเข้าโหมดปกตินะคะประมาณสามสิบวันนะคะแล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆตามตามดวงดาวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยศุกร์อยู่ตรงนี้นะคะอดทนอีกนิดนึงไม่กี่วันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องดูนะคะศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องของภายในบ้านด้วยนะคะความหมายของดวงดาวคือการเงินและความรักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมดเงินไปกับเรื่องของความรักได้นะคะหมดเงินไปเรื่องของการรักษาหน้าตาสุขภาพอนามัยนะคะตรงนี้ก็นิดนึงนะคะ เมื่อกี้ก็รีบไปเร็วนิดนึงลืมให้เกณฑ์ในเรื่องของดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์เนี่ยเกณฑ์พิเศษของดาวเสาร์นะคะคือเกณฑ์สามและเกณฑ์สิบตามมาตรฐานของโหราศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นเกณฑ์สามไม่มีแต่เกณฑ์สิบเนี่ยมีนะคะเขาไปเจอคู่เกลอกันนะคะคู่มิตรอย่างพระราหูนะคะเมื่อมีเมื่อมิตรก็ชอบชื่นบอกมีโทษแถลงทัน ปางปะศัตรูผันพระวิบาทอุบัติเข็น โหราศาสตร์ก็พึงพิจกระจ่างจิตวิจารเห็น แห่งเหล่าพระเคราะห์เป็นและมิตรหมู่อริมา ทับถูกพระเคราะห์ใดสุขทุกข์จะบีทาคุณโทษหรืออาญาก็จะตามฉบับบันเพราะฉะนั้นบอกแล้วถ้าเจอมิตรก็ชอบชื่นแล้วเสาร์กับราหูในเกณฑ์สิบ เขาเป็นคู่มหามิตรเหมือนกับพฤหัสกับอาทิตย์นั่นแหละค่ะเขาเป็นคู่มิตรใหญ่แบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า เมื่อดาวใหญ่อย่างดาวเสาร์และราหูเนี่ยเขามีเกณฑ์พิเศษถึงกันเนี่ยคนราศีกันเนี่ยก็จะโชคดี หนึ่งตามความหมายของดวงดาวสองความหมายของเรือนชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาเอาเกณฑ์ความหมายของดาวเสาร์บอกไปแล้วเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ การสร้างเนื้อสร้างตัวการสร้างหลักฐานนะคะคุณก็จะโชคดีในเรื่องของการได้ทรัพย์นะคะได้หลักฐานได้บ้านได้ที่อยู่อาศัยได้ยวดยานพาหนะนะคะได้การเดินทางได้บุตรบริวารเพิ่มขึ้นเพราะว่าดาวเสาร์ของคุณเป็นเจ้าเรือนที่ห้า นะคะเป็นเจ้าเรือนที่ห้าเรียกว่าปุตตะเพราะฉะนั้นคุณจะได้สมาชิกเพิ่มนะคะได้บุตรบริวารเพิ่มใครที่อยู่ในวัยอยู่ในช่วงที่ยังมีบุตรได้นะคะก็จะโชคดีปุตตะ สหัชชะแล้วมาเจอนะคะดาวคู่มิตรอย่างราหูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้บุตรบริวารเพิ่มนะคะได้ลูกน้องเพิ่มนะคะได้ติดต่อได้สังคมกับคนใหญ่คนโตนะคะคนต่างถิ่นแดนไกลคนต่างประเทศนะจะบอกว่าเป็นแบบ ผู้มีอิทธิพลนะคะเจ้าพ่อเจ้าแม่อย่างนี้ก็ได้คำว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่คือคนที่ใหญ่โตนะคะเป็นเจ้าของกิจการนะคะแต่ข้อเสียก็คือไปเจอคนเจ้าของกิจการแบบเอาแต่ใจนิดนึงนะคะแต่ก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะความเอาแต่ใจหรือความใจใหญ่อย่างพระราหูเนี่ยเมื่อเวลาเขาเจอเพื่อนหรือเจอเกลอกันเนี่ยอะไรเขาก็เห็นเห็นดีเห็นงามเห็นชอบไปด้วยเพราะฉะนั้นจะชวนเขาทำอะไรเขาก็ทำด้วยนะคะจะชวนให้เขาเอ่อลงทุนร่วมหุ้นชวนเขาไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็จะเห็นดีเห็นงามด้วยนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเป็นเจ้าเรือนอริด้วยระวังการมีปัญหากับเรื่องของญาติพี่น้องเรื่องของเพื่อนเรื่องของการสังคมการสมาคมอย่างที่บอกไปเมื่อมิตรก็ชอบชื่นนะคะแล้วตรงนี้จะต้องบอกว่าได้หลักทรัพย์อะไรใหม่ๆแต่ก็ต้องมีการ ระวังเรื่องของคำพูดคำจานะคะระวังเรื่องของการติดต่อนะคะแต่ว่าได้ทรัพย์หรือได้อะไรที่เกินความคาดหมายของคนราศีกันนะคะแล้วคราวนี้นะคะเราก็จะไปดูในเรื่องของเกณฑ์ใหญ่เนี่ยนะเท่ากับคนราศีกันเนี่ยมีเกณฑ์ดาวใหญ่คู่มิตรเนี่ยสองคู่แล้วนะคะเสาร์เนี่ยก็จะไปถึงราหูแล้วพฤหัสที่ทับลักษณ์อยู่เนี่ยก็ทับพระอาทิตย์กำเนิดด้วยนะคะเราก็ได้มิตรไปสองคู่แล้วนะคะคราวนี้เราจะมาดูนะคะมาดูเกณฑ์ เกณฑ์ใหญ่ เกณฑ์ใหญ่อย่างพระอังคารนะคะเกณฑ์ใหญ่ของดาวนะคะพระอังคารเนี่ยนะเราก็จะมาดูในเรื่องของความหมายของอังคารนิดนึงนะคะความหมายของอังคารอังคารเป็นเจ้าเรือนที่สามเรียกว่าสหัชชะนะคะสหัชชะไปโคจรอยู่ในภพที่สิบเรียกว่ากัมมะเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าคุณก็จะได้ติดต่อสังคมเดินทางติดต่อกันเรื่องงานนะคะประสบความสำเร็จไหมสำเร็จเพราะอะไรดาวเจ้าเรือนการงานของคุณมาตรฐานดีแต่ อังคารเขามีเกณฑ์ของเขาพิเศษนะคะ คือมีเกณฑ์สี่และเกณฑ์แปดนะคะ เกณฑ์สี่ของเขาจะถึงลัคนาและถึงพระอาทิตย์กำเนิดและถึงพฤหัสที่อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระมัดระวังอุบัติเหตุในที่ทำงาน เรามัดระวังอุบัติเหตุในเรื่องของการเดินทาง ในเรื่องของสุขภาพอนามัย ความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เราก็เอ่อ ก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหมวด หรือว่าตามดวงดาวในหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะ ตอนนี้เวลาหมดหมดเวลานะคะ แอนนาสุภัสสร สีงาม ต้องขอขอบคุณนะคะ เจ้าหน้าที่ผู้หลักผู้ใหญ่ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิทุกท่านนะคะ ที่ได้ให้โอกาสกับทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ มาให้ความรู้นะคะ ขอบคุณท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญที่ได้ให้โอกาสแอนนามาให้ความรู้กับท่านผู้ชมทางบ้าน และสุดท้ายขอขอบคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านที่ติดตามชมรายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ แล้วขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ